สวัสดีครับ วันนี้แม่หญิงกับน้องภูมินะครับ มาที่สวนสนุกคิดดี้เวิลด์ที่ห้างพอมเมนาดา อ่าตอนนี้น้องภูมิกับแม่หญิงก็เข้าไปแล้วนะครับนี่ เอ้าตอนนี้น้องภูมิขึ้นรถก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นสไลเดอร์สวนสนุกนะครับภูมิต้องถอดรองเท้า เก็บไว้ให้เป็นระเบียบเลยครับนี่ครับอ่าเก็บไว้เลยไปแล้วเดี๋ยวตามแม่ไปเลยครับเดี๋ยวแม่พาไป ไปเดี๋ยวตามน้องภูมิไปดูครับว่าน้องภูมิจะไปเล่นอะไรบ้างนะครับ อ่าตอนนี้น้องภูมิกับแม่หญิงนะครับขึ้นไปอยู่ในเรือนะครับขึ้นไปอยู่ในเรือเป่าลมนะครับโอ้น้องภูมิออกมาอยู่ตรงหน้าต่างแล้วนะครับ แม่หญิงขับเรือเองเลยเหรอ
มีเพลงด้วยนะ
อุ้ยน้องภูมิลื่นลงมาแล้วครับ ไปนู่นแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปสไลเดอร์อันใหญ่นี่ลงมานะครับนี่อันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวน้องภูมิกับแม่หญิงขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับขึ้นไปสไลเดอร์ข้างบนแล้วเดี๋ยวเรามาดู ว่าน้องภูมิกับแม่หญิงเนี่ยสไลเดอร์มาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่าน้องภูมิกับแม่หญิงขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน หนึ่งสองสามมาแล้ว โอ้โห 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 มันมาก อ่ะน้องภูมิกับแม่หญิงติดใจนะครับเดี๋ยวขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับนี่เข้าบันไดอุโมงค์ขึ้นไปเลยนะครับ หนึ่งสองสามมาเลย โอ้แม่ตามมาแล้ว โอ้โห โอ้ อย่างแรงเลยนะครับสไลเดอร์อันนี้นะครับ เอ้ามีสไลเดอร์อันเล็กเหมือนที่บ้านเราด้วยนะครับ เอ้าโอ้โห ตอนนี้น้องภูมิขึ้นไปที่สไลเดอร์อันนี้บ้างนะครับเป็นสไลเดอร์อันใหญ่นะครับไม่ยาวเท่าไหร่แต่ก็ดูซิว่าจะมันเมา ลงมาแล้วโอ้โห ไปดูกันนะครับตามน้องภูมิไปดูกันเลยนะครับ ไปเลยครับ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นบนแล้วนะครับ โอ้มี เอ็กซ์ โอ ด้วยเนี่ย โอ้น้องภูมิลอดอุโมงค์ไปแล้ว น้องภูมิเข้าอุโมงค์ไปแล้วครับตามไปเร็วเดี๋ยวรอพอด้วย ไปไหนเนี่ย โอ้เราตามไปดูกันนะครับ โอ้โหมาเจอลูกโป่งด้วยโอ้เป็นบ้านลูกโป่ง บ้านลูกโป่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันโอ้โห มีลูกโป่งหลายสีเลยอะมีสีเหลืองสีชมพูสีเขียวสีส้ม สีแดงเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้ข้างล่างมีตัวต่อด้วยนะครับเป็นรถถังเนี่ยเป็นรถทหารน่ะ โอ้เดี๋ยวเราลงไปเล่นกันดีกว่าไหม ไป ลองไปดูครับ อ่า เอ้าเรามีทางบันไดลงตรงนี้ด้วยนะครับเป็นทางลัดนะครับ
นับไม่ไหนไม่รู้
ทางลัดไปหาแม่ไง
จำไม่ไหนแม่
ทางลัดไปหาแม่ไงไปลงไปเลย เอ้า มาถึงตรงแม่หญิงแล้วนะครับอ่า อ่านู่นไงขับม้าข้างบนนู่นไงครับอ๋อแข่งม้าในจอนู่นนะครับ อ่านี่ตอนนี้น้องภูมิก็ควบม้าอยู่นะครับนี่ ตอนนี้นะครับแม่หญิงขึ้นม้าหมุนนะครับ อ่ะแต่น้องภูมิสนใจจะขับรถแข่งมากกว่านะครับ เอาน้องภูมิขึ้นตามม้าหมุนไปแล้วครับ โอ้ย ตอนนี้น้องภูมิอ่ะขึ้นม้าหมุนไปกับแม่หญิงแล้วนะครับ เอาเกาะแน่นๆนะ เกาะแน่นๆด้วยนะครับระวังร่วงนะครับเอาหมดรอบแล้วนะครับเอาลง
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my.